เราเข้าใจหัวอกของคนที่ชื่นชอบการออกกำลังกายและการลดน้ำหนักนะคะว่าอาหารเนี่ยสำคัญมากในการที่จะควบคุมหุ่นให้สวย บวกกับเราเป็นคนที่ชอบรับประทานอาหารประเภท low carbohydrate ketogenic diet อยู่แล้ว ถึงแม้เราจะลดแป้งแล้ว แต่เราก็ยังคิดถึงรสสัมผัสของข้าวอยู่ เราจึงคิดว่าเฮ้ยจะทำยังไงดีที่เรายังคงมีอาหารที่สามารถตอบโจทย์รสสัมผัสของข้าวที่เราคิดถึงที่เราไม่สามารถทานได้ เราจึงคิดผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมา ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ชื่อ CauliCup กะหล่ำโจ๊กค่ะ ที่เราเลือกกะหล่ำดอกนะคะมาทำเป็นโจ๊กเพราะว่ากะหล่ำดอกเนี่ยมี texture ที่มีรสสัมผัสคล้ายข้าวค่ะ มีคาร์โบไฮเดรตที่ต่ำและมีปริมาณไฟเบอร์ที่สูง มีวิตามินซีวิตามิน B ช่วยในเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจ ช่วยในเรื่องของการขับถ่าย แล้วก็อยู่ท้องนานด้วยค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะกิงก็รู้สึกว่ามันสามารถรับประทานได้ทุกเพศทุกวัย เราใช้เวลาวิจัยกว่า 1 ปีในการทดลองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิธี spray dry อบแห้งทำทุกวิถีทางแล้ว เราไม่สามารถที่จะทำโจ๊กออกมาให้เป็นโจ๊ก cup กึ่งสำเร็จรูปได้เนื่องจากกะหล่ำดอกเขาจะเปลี่ยนสี จากนั้นเราก็มีการเข้าหา Food Innopolis เพื่อวิจัยผลิตภัณฑ์ออกมาสุดท้ายก็คือวิธีการ freeze dry ค่ะ เพราะว่าวิธีการ freeze dry เนี่ยทำให้คงคุณค่าทางสารอาหารไว้ได้มากที่สุด เมื่อคือรูปแล้วก็คือยังจะให้รสสัมผัส texture ที่เหมือนเดิมค่ะ ตัว CauliCup กะหล่ำโจ๊กนะคะ เป็นโจ๊กที่เขามีคาร์โบไฮเดรตต่ำกว่าโจ๊กทั่วไปตามท้องตลาดถึง 10 เท่าค่ะ รวมถึงไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาล ไม่มีวัตถุกันเสีย และนอกจากนี้นะคะ ยังไม่มีกลิ่นเหม็นเขียว โจ๊กของเราโฟกัสไปยังกลุ่มลูกค้าที่รับประทานอาหารคีโตและ low carbohydrate ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีลูกค้าที่ทานอาหารคลีนที่ต้องการลดแป้งและน้ำตาลให้ได้มากที่สุด ลูกค้ากลุ่มนี้นะเขาไม่มีเวลาที่จะทำอาหารค่ะ ต้องการความสะดวกสบายค่ะ ก็เลยให้ความสนใจในสินค้าของเราค่อนข้างสูง ตอนนี้นะคะ เรามีออกมาทั้งหมด 3 รสชาติด้วยกันก็คือรสไก่รสกุ้งและอิตาเลียนเจทัฟเฟิลค่ะ วิธีการทาน CauliCup นะคะก็ง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่ฉีกซอง เติมน้ำร้อน คนประมาณ 1 นาที ก็สามารถอร่อยได้เลย หรือว่าจะใส่เนื้อสัตว์เพิ่มเติมอื่นๆ ก็สามารถเลือกใส่ได้ตามใจชอบเลยสำหรับในต่างประเทศนะคะ เรามีวางจำหน่ายที่สิงคโปร์และฮ่องกงแล้วค่ะ เพราะว่าเป็นประเทศที่เขาให้ความสนใจในเรื่องของเมนูประเภทโจ๊กค่อนข้างสูง บวกกับเรามองที่จะขยายตลาดไปยังกลุ่มประเทศในแถบอเมริกาให้มากขึ้นค่ะ เพราะว่าเขามีความสนใจในเรื่องของเมนูประเภท low carbohydrate มาก และมีฐานลูกค้าเยอะ ในปัจจุบันนะคะมีผู้ให้ความสนใจในการทานอาหารประเภทลดแป้งลดน้ำตาลค่อนข้างสูงค่ะ ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะคะ ว่าอาหารประเภทที่มีน้ำตาลและแป้งสูงนะคะ เป็นปัจจัยที่ทำให้ก่อเกิดโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานโรคความดันโลหิต ซึ่งกิ้งมองว่า CauliCup กะหล่ำโจ๊กนะคะ จะตอบโจทย์กับลูกค้ากลุ่มนี้ค่ะ เพื่อให้เขามีสุขภาพที่ดีได้อย่างยั่งยืนค่ะ